สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ลุงเจริญมาอีกแล้ว วันนี้จะมาในรูปแบบของเล่าข่าวเนาะ เล่าข่าวเป็นการบันทึกเสียง วันนี้ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับนะครับสบเกี่ยวกับกับ เรื่อง คดีของน้องชมพู่นะอ่าเรื่องลุงพล คดีน้องน้องชมพู่เกี่ยวกับลุงพลนะลุงเจริญก็เอาข้อมูลมาจากอาจารย์ ก็ต้องขออนุญาตเอาข้อมูลของอาจารย์ พิรชัดนะครับ เพื่อจะมาเผยแพร่เป็นแบบเสียงนะให้ เอฟ ซี บางท่านที่ยังไม่ได้ทราบข่าวนี้ หรือว่ายังยังยังไม่ ยังไม่เห็นข้อมูลนี้นะครับลุงเจริญก็ขออนุญาตมาถ่ายทอดนะครับ ครับ อาจารย์พิรชัดก็บอกว่าวันนี้จะมาสรุปเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ นับถอยหลังเรื่อยๆมานะครับ เหลือเวลาอีกสิบห้าวันนะครับนับจากวันนี้ ก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ นับตั้งแต่วันจันทร์พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มนับจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเหลือเวลาอีก สิบห้า วัน ก็หมายความว่ามันก็จะครบรอบหนึ่งปีนะครับ ของคดีน้องชมพู่นะครับ นับจากวันที่หายก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ นี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ก็สรุปตอนนี้เลยนะครับว่า สามร้อยหกสิบห้า วันนี้เวลาก็ล่วงเลยมาแล้ว สามร้อยห้าสิบ วันนะครับ เหลือเวลาอีก สิบห้า วันก็จะครบ สามร้อยหกสิบห้า วัน ถ้าพูดแบบนี้ถ้าเป็นคดีขนาดใหญ่แบบนี้ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตถูกฆาตกรรมอำพรางคดี แล้วจนป่านนี้ไม่มีความคืบหน้าหรือสัญญาณใดๆ ที่จะมีการจับคนร้าย คดีนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เป็นเรื่องประหลาดมากนะครับ ทำไมถึงไม่มีความคืบหน้า หมายความว่ามันเงียบนะครับ ทุกอย่างเงียบ ทุกคนก็ยังหวังว่าภายใน สิบห้า วันนี้จะมีข่าวดีอะไรไหม จะมีการขยับขยาย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดี จะมีการจับคนร้าย รอรุ้นจนเยี่ยวเหนียวแล้วครับนะอาจารย์พิจารณกล่าวนะครับ พิรชัดนะครับ อาจารย์พิรชัดกล่าว ทุกฝ่ายที่จะเอากำลังช่วยเจ้าหน้าที่นะครับทำไมจึงมาพูดเรื่อง เวลานี้นะครับ มันมีผลอะไรบ้างนะครับ อีกสิบห้าวันจะครบหนึ่งปีนะครับหลังจากเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างที่ทราบนะครับว่าไม่เคยมีคดีใด การหาผู้ร้าย ต้องใช้เวลานานขนาดนี้นะครับมีเพียงว่า มีการหาผู้ร้าย แล้วรู้ตัวแล้วแต่คนร้ายไหวตัวทันหนีออกไป อายุความก็จะประมาณยี่สิบปีอายุความยี่สิบปีนะครับแต่คดีนี้จะหาผู้ร้ายในการสืบสวนสอบสวน ใช้เวลาเกือบสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับ หรือหนึ่งปี ดังนั้นมันนานเกินไป ที่จะเกิดความเสียหายโดยเฉพาะ คดีนี้มีการกล่าวหาคนถูกกล่าวหานี้จะเสียหาย มาแล้วเกือบ สามร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าเป็นท่านถูกกล่าวหาใส่ร้ายในคดีรุนแรงขนาดนี้ แล้วท่านก็อยู่ทำไม ไม่มาจับผมพูดอย่างนี้มันอึดอัดนะครับ ถ้าจะพูดไปแล้ว ค่อยว่ากันต่อสู้คดีต่อสู้คดียังไงก็เป็นแบบนี้นะครับสังคมก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะ ผู้ถูกกล่าวหาว่ามาเกือบสามร้อยหกสิบห้าวัน เรียกว่าเปลืองเวลามากมายนะในการก่ออกุศลนะ บางคนเอาใจ คิดเครียดแค้นบางคน แล้วร่วมใส่ร้ายแล้วก็ยังร่วมกันด่าร่วมกันก่ออกุศลเกือบสามร้อยหกสิบห้าวันนะครับ เรียกว่าถ้าเสียวิเสียชีวิตในช่วงนี้นะตกนรกแน่นอนนะครับคนที่กล่าวหาเครียดแค้นนะ อันนี้ก็คือปัญหานะครับดังนั้นผมก็ขอวิเคราะห์แบบนี้นะครับในเมื่อมันยังไม่มีสัญญาณว่าจะมีการจับคนร้ายนะครับจะมีการจับคนร้าย ในขณะที่มีการกล่าวหาบุคคลหนึ่งนะครับ มีการกล่าวหาบุคคลหนึ่งบุคคลใดนะครับ เป็นเรื่องที่ประหลาดมากอ่าเขาบอกนะครับ ผู้ถูกกล่าวหาก็คือ บุคคลหนึ่งก็คือลุงพลนั่นแหละครับลุงพลจะอยู่ยังไงถ้าถูกกล่าวหาขนาดนี้นะครับ ลุงพลไม่ใช่มีคนอิทธิพลใดๆไม่ใช่เป็นคนอิทธิพลใดๆนะครับการกล่าวหาครั้งนี้ มันไม่มีข้อมูลแม้แต่ มีแต่สงสัยนะครับอืมเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าถ้าไม่ใช่ลุงพล นี้นะครับคนที่กล่าวหาจะเจออะไรบ้างนะ ว่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะครับเขาเสียหายมากมายเป็นเวลาอันยาวนานนะครับ แล้วก็พาบุคคลอื่นเกลียดชังด่าทอเป็นเวลาเกือบปีนะครับ ถ้าลุงพลทำเพราะว่ามีการกล่าวหาว่าลุงพลทำคนเดียวมาเป็นเวลายาวนานนี้นะครับ เมื่อมีการวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นครับบอกได้เลยว่าทุกคนฟันธงได้ว่าคนเดียวไม่สามารถทำคดีนี้ได้นะครับทำคดีแบบนี้ได้นะครับ ถ้าคนเดียวคนเมาหรือคนติดยาหรือผู้ชายสักคนหนึ่งหรือลุงพล ไปทำแบบนี้นะครับถ้าทำจริงต้องทิ้งร่องรอยหลักฐานผู้ร้ายต้องทิ้งร่องรอยหลักฐานไว้เพียบนะครับแต่คดีนี้ทางไปนะมันเป็นไปทางการยืนยันแล้วว่า ยืนยันได้แล้วว่าทุกฝ่ายวิเคราะห์คดีนี้ มีการทำอย่างเป็นระบบตบตานะครับมีการสร้างเรื่อง ตั้งแต่แรก มีการลบทำลายหลักฐานที่สำคัญนะครับทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ไม่ให้ปรากฏนะดังนั้นเรื่องนี้นะครับไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่ายๆฮะ ถ้า ไม่มีผู้รู้ผู้สันทัดกรณีนี้ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องแบบนี้เรื่องคดีนี้นะครับที่จะรู้ว่าต้องกำจัดจุดอ่อนอย่างไรในคดีนี้นะครับเพื่อไม่ให้การสืบสวนสอบสวนนี้ควร สอบสวนนี้ควรเป็นใครบ้าง ถ้าเป็นเช่นนั้นตัดลุงพลออกไปได้เลยนะครับเป็นไปไม่ได้แล้ว ที่จะทำคนเดียวต่อมาถ้าเรายังเผื่อใจประมาณว่าคิดใจเป็นกลางๆนะครับคิดเป็นกลางนะครับว่าถ้าลุงพลไม่สามารถทำคนเดียวได้ เผื่อ คนที่ด่าลุงพลอย่างมาอย่างยาวนานหรือว่าลุงพลมีส่วนร่วมหรือเปล่า มีส่วนร่วมต่อ ต่อต่อไม้ส่งต่อไม้กันหรือเปล่านะครับถ้าอย่างนั้นทำไมถึงกล่าวหาลุงพลคนเดียวนะ คนข้างบ้านสามบ้านนี้ คนข้างบ้านสามบ้านนี้พูดความจริงออกมาไม่หมดหรือยังไม่หมดหรือยังนะครับ ถ้าจะใส่ร้ายลุงพลเป็นแพะคนเดียวสมมติว่าลุงพล ทำ หรือร่วมมือกับคนอื่นทำไมไม่พูดออกมาให้หมดนะครับสมมุตินะครับว่าถ้าจับลุงพล ให้ลุงพลเป็นคนร้ายเนี่ย จะต้องเป็นกระบวนการใหญ่นะครับและลุงพลไม่น่าจะมีความรู้ในเรื่องนี้นะครับซึ่งการทำลายหลักฐานต่างๆแสดง ว่าคนทำลายหลักฐานต่างๆเนี่ยต้องเป็นคนที่ใหญ่โตมีบารมีนะเราขอความร่วมมือจาก ขอความเห็นจากคนที่มีความเชี่ยวชาญอันนี้เป็นการสมมุตินะครับนะเพื่อให้เห็นคน ที่กล่าวหาลุงพลจะต้องมาฟังคลิปนี้นะครับ ไม่ว่า อะไรก็จะได้เห็นว่าคนกล่าวหาลุงพล ตั้งแต่แรกคนเดียวว่าเป็นผู้ร้ายนี่นะครับคุณ คิดว่าคุณกำลังใส่ร้ายเพื่อหาแพะใช่ไหมอ่า ใส่ร้ายตามคนอื่นพูดหรือไม่นะฉะนั้นนะครับ ฉะนั้นก็คือ ทำไม ฉะนั้นคนเดียวทำไม่ได้ครับถ้าลุงพลคนเดียวทำไม่ได้แบบนั้นแน่นอนนะครับ กระบวนการในการหาข้อมูลหลักฐานปั่นป่วนจนทุกวันนี้จะเรียกว่า อภิมหาซุปเปอร์ลุงพลนะครับ แล้วล่ะครับ ดังนั้นใครที่กล่าวหาลุงพลลองมาทบทวนดูคิดดีๆนะครับว่า คุณ กำลังเป็นเครื่องมือในการร่วมทำลายลุงพลนะครับทำลายลุงพลหรือไม่ลองคิดดีๆนะครับหรือยังฝังใจ จำชื่อสนิทกับ กับตาจำชื่อสนิทกับตานะโอเคนะครับเรื่องนี้ดูว่า ไม่มีการดำเนินคดีใดๆสำเร็จนะหรือจะพักคดีไว้จนกว่าจะมีหาหลักฐานใหม่ถึงจะสืบค้นหาในการหลักฐานใหม่ มีขึ้นแต่ผลสืบสวนทั้งหมดในระยะนี้เวลาหนึ่งปีไม่สามารถให้การจับคนร้ายได้อันนี้ก็ถือว่าพักคดีนะครับ ครับนี่ก็คืออาจารย์พิรชัดนะครับเป็นบทความของอาจารย์พิรชัดหรือว่าในในเพจใน YouTube ในช่องของอาจารย์ พิรชัดนะครับลุงเจริญก็ขออนุญาตเอามากล่าวนะมาเล่าเรื่องต่อตรงนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ลุงพล นะครับ เอฟ ซี ลุงพลทุกๆท่านนะครับที่ฟังอยู่นะครับนะ ครับสุดท้ายนี้ลุงเจริญก็ไม่มีอะไรนะครับก็ขอขอฝากความ ข้อความนี้นะครับฝากบทบทความนี้จะจะเรียกว่าบทความหรือว่าข้อมูลจากอาจารย์พิรชัดนะครับ เพื่อให้คนที่ใส่ร้ายลุงพลเนี่ยได้คิดนะถ้าได้ฟังนะครับขอขอให้คิดตัดสินใจ ว่านะครับ